นิทานอีสปเรื่องกระต่าย วิเชล และแมว กระต่ายตัวหนึ่งออกจากรังเพื่อหาต้นโคลเวอร์กินเป็นมื้อเย็น แต่มันลืมลงกลอนประตูของบ้านของมัน และเมื่อมันจากไปวิเชลตัวหนึ่งก็เดินเข้ามา และวางมาดขรึมประหนึ่งอยู่ในบ้านของตัวเอง เมื่อกระต่ายกลับเข้ามาก็เห็นจมูกวิเชลยื่นออกมาจากตรงทางประตู ฟุดฟิตสูดอากาศบริสุทธิ์ กระต่ายโมโหโกรธา เท่าที่กระต่ายตัวหนึ่งจะโกรธได้ มันขอให้วิเชลออกไป แต่เจ้าวิเชลกำลังสบายอกสบายใจเต็มที่ มันเริ่มล่างอกแล้วด้วย แมวแก่เจ้าปัญญาตัวหนึ่งเผอิญได้ยินการโต้เถียง และเสนอตัวสะสางเรื่องนี้ให้ เข้ามาใกล้ๆข้าสิ เจ้าแมวพูด หูข้าไม่ค่อยดี เอาปากของพวกเจ้าเข้ามาจ่อใกล้ๆหูของข้าเลยนะ ตอนที่พวกเจ้าเล่าถึงข้อเท็จจริงให้ข้าฟัง สัตว์ทั้งสองทำตามที่แมวบอกโดยไม่เฉลียวใจแม้แต่น้อย พริบตานั้นพวกมันก็ตกอยู่ภายใต้กรงเล็บแมว คงไม่มีใครแย้งได้ว่าการโต้เถียงนั้นได้รับการสะสางเรียบ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่แข็งแกร่งชอบสะสางปัญหาโดยอาศัยข้อได้เปรียบของตัวเอง